สวัสดีครับ วันนี้อยู่กับคุณครูโอ และนี่คือจุ๊บจุ๊บกระต่ายของคุณครูเอง แน่นอนคุณครูมากับจุ๊บจุ๊บแบบนี้ เราจะอยู่ในเรื่องของการเลี้ยงสัตว์ ก่อนอื่นก่อนจะเข้าบทเรียน นักเรียนลองสังเกตรอบๆตัวดูสิครับว่า มีสัตว์เลี้ยงอะไรบ้าง มีบ้านใคร มีสุนัข มีน้องแมว หรือมีนกกันบ้างครับ
ใช่เลยค่ะเจ้านาย เยอะแยะจริงๆด้วย แต่หนูก็ยังสงสัยอยู่เลยว่า มนุษย์เริ่มเลี้ยงสัตว์ตั้งแต่เมื่อไหร่กันนะ
จริงๆ แล้วเนี่ยนะครับ มนุษย์เริ่มมีการเลี้ยงสัตว์มาตั้งแต่สมัยยุคหินแล้ว โดยสัตว์ชนิดแรกที่มนุษย์มีการนำมาเลี้ยงนั่นก็คือสุนัข เพื่อช่วยในการล่าสัตว์ และเฝ้าบ้านในตอนกลางคืน ในยุคสมัยก่อนที่มนุษย์ต้องเดินออกไปล่าสัตว์เนี่ยก็มีทั้งความเสี่ยงความอันตรายและความไม่แน่นอนว่าวันนี้เราจะได้อาหารบ้างไหมนะ แต่แล้วก็มีบรรพบุรุษของเราได้คิดค้นว่าถ้าเกิดว่าเราเอาสัตว์มาเลี้ยงไว้ใกล้ๆตัว มันก็คงจะดีกว่าหรือเปล่านะ นั่นเองก็เป็นจุดเริ่มต้นของการเลี้ยงสัตว์ที่ส่งต่อมาจนถึงปัจจุบันนี้
ไม่น่าเชื่อเลยว่ามนุษย์จะเลี้ยงสัตว์มานานขนาดนี้ แล้วจนถึงตอนนี้มนุษย์เลี้ยงสัตว์แบบไหนบ้างคะ
จนถึงตอนนี้มนุษย์ได้มีการนำสัตว์ชนิดต่างๆ มาเลี้ยงด้วยกันทั้งหมด แยกได้เป็นประเภท หก ประเภทเลยทีเดียว หนึ่ง. สัตว์ปีก สอง. สัตว์เลี้ยงลูกด้วยน้ำนม สาม. สัตว์ครึ่งบกครึ่งน้ำ สี่. สัตว์น้ำ ห้า. แมลง และ หก. สัตว์เลื้อยคลาน โดยสัตว์แต่ละประเภทก็มีจุดเด่นและลักษณะที่แตกต่างกัน ขอเริ่มที่สัตว์กลุ่มแรกนั่นก็คือ สัตว์ปีก เช่น ไก่ เป็ด และพวกนก สัตว์พวกนี้เลี้ยงง่ายโตไวและสามารถใช้ประโยชน์ได้หลายอย่าง ไม่ว่าจะเป็นเนื้อและไข่ รวมทั้งบางชนิดยังสามารถเลี้ยงดูเล่นเพื่อความสวยงามได้อีกด้วย สัตว์กลุ่มที่สอง สัตว์เลี้ยงลูกด้วยน้ำนม เป็นกลุ่มสัตว์ที่มีความใกล้ชิดกับเรามากที่สุด สัตว์กลุ่มนี้มีมากมายหลายชนิดเลย บางก็ใช้ไว้เพื่อบริโภคเนื้อและนมอย่างพวกหมูและวัว บางก็ใช้เลี้ยงเพื่อคลายเหงาอย่างเช่นสุนัขแมว และแม้แต่กระต่ายอย่างจุ๊บจุ๊บ สัตว์กลุ่มที่สาม หรือก็คือสัตว์ครึ่งบกครึ่งน้ำ เช่นกบนาที่เราใช้เลี้ยงไว้เพื่อบริโภคเนื้อเป็นหลัก แต่ยุคหลังๆนี้เริ่มมีการนำเข้าสัตว์สวยงามประเภทนี้ เช่นพวกกบฮอร์นฟ็อกหรือสลาแมนเดอร์เข้ามาเลี้ยงเป็นสัตว์สวยงามกันบ้างแล้ว ประเภทที่สี่ นั่นก็คือสัตว์น้ำ เช่นพวกกุ้งหอยปูปลา มีอยู่ด้วยกันมากมายหลายแบบเลย มีทั้งที่เลี้ยงไว้เพื่อบริโภคเป็นอาหาร เช่นพวกปลาดุก ปลานิล หรือปลาตะเพียน และพวกที่เลี้ยงไว้เพื่อความสวยงามอย่างปลาคาร์ฟและปลาทอง สัตว์กลุ่มที่ห้า เป็นสัตว์แนวใหม่ที่ไม่ค่อยมีคนพูดถึง แต่นักวิจัยเนี่ยนะมักจะเคลมกันว่าเป็นโปรตีนแห่งโลกอนาคต ใช่แล้วกลุ่มนี้ก็คือพวกแมลง พวกแมลงที่เราเลี้ยงกัน เช่นจิ้งหรีดและผึ้งเป็นต้น และกลุ่มสุดท้ายคือสัตว์เลื้อยคลาน ซึ่งเป็นสัตว์กลุ่มใหม่ไฟแรง ที่ตอนนี้กำลังเป็นที่นิยมเลี้ยงเพื่อความสวยงามเลย ยกตัวอย่างเช่น งูบอลไพทอน ตุ๊กแกลายเสือดาว และเต่าซูคาต้า นอกจากเลี้ยงเพื่อความสวยงามแล้ว สัตว์เลื้อยคลานในประเทศไทยที่มีการเลี้ยงกันอย่างแพร่หลาย และส่งออกไปทั่วโลก นั่นก็คือจระเข้ที่เราใช้บริโภคทั้งเนื้อและเอาหนังของมันไปทำกระเป๋าด้วยนั่นเองครับ
โอ้โห เยอะแยะจนจำแทบไม่หมดเลยค่ะเจ้านาย
อืม นั่นสินะจุ๊บจุ๊บนั้นเอาอย่างนี้ เรามาแบ่งประเภทตามการใช้งานกันดีกว่า เราจะแบ่งได้ทั้งหมด สาม กลุ่มใหญ่ๆด้วยกัน ได้แก่ สัตว์เศรษฐกิจที่เราใช้เพื่อบริโภคเนื้อเป็นหลัก เช่น หมู ไก่ วัว และปลา สอง สัตว์เลี้ยงเพื่อความสวยงาม เช่น สุนัข และแมว สาม สัตว์ที่เราเอาไว้ใช้เป็นแรงงาน เช่น ช้าง ม้า และควาย
ถ้าเราแบ่งแบบนี้แปลว่าการเลี้ยงสัตว์นี่ต้องสำคัญต่อมนุษย์มากๆเลยใช่ไหมคะ
ถูกต้องแล้วครับ การเลี้ยงสัตว์ถือเป็นศาสตร์แขนงหนึ่งในวิชาเกษตร ซึ่งมีความสำคัญต่อการพัฒนาของมนุษยชาติ นอกจากจะเลี้ยงเพื่อเป็นเพื่อนคลายเหงาแล้ว การเลี้ยงสัตว์ยังสามารถเลี้ยงเป็นอาชีพแบบผสมผสาน ยกตัวอย่างเช่น ชาวนาที่เลี้ยงเป็ดในนาข้าว หรือชาวบ้านที่เลี้ยงวัวเอาไว้ เพื่อเป็นรายได้ในรายปีอีกด้วย ยิ่งในยุคที่สังคมเมืองพัฒนาไปอย่างรวดเร็ว ความต้องการการบริโภคเนื้อสัตว์ก็ยิ่งมีมากยิ่งขึ้น ดังนั้นจึงเกิดอาชีพการเลี้ยงสัตว์แบบอุตสาหกรรม เช่น การเลี้ยงไก่เป็นพันๆหรือเป็นหมื่นๆตัว การทำฟาร์มหมูและฟาร์มโคนมที่สามารถส่งผลผลิตไปขายได้ทั่วประเทศ ตลอดจนส่งออกนอกประเทศ เพราะประเทศไทยก็ขึ้นชื่อเรื่องการส่งออกเนื้อไก่เป็นอันดับต้นๆของโลกเลยทีเดียว เห็นไหมล่ะครับว่าการเลี้ยงสัตว์เนี่ยนะไม่ได้มีไว้เพื่อดูเล่นเพื่อคลายเหงาอย่างเดียว แต่ยังสามารถสร้างอาชีพและพัฒนาเศรษฐกิจให้กับคนในประเทศได้ดีอีกด้วย
ว้าว สุดยอดเลย ฟังแล้วมีกำลังใจ อยากเลี้ยงสัตว์ดูบ้างเลยล่ะ เอ แต่เราก็เป็นสัตว์เลี้ยงนี่นะ
อืม อย่างจุ๊บๆเนี่ยคงจะไม่ไหวหรอก เพราะวันๆเนี่ยนะรอกินแต่เม็ดๆอย่างเดียว การจะเลี้ยงสัตว์เนี่ยนะจำเป็นต้องมีคุณลักษณะหลายอย่างเลย ยิ่งถ้าเราอยากเลี้ยงสัตว์เพื่อการประกอบอาชีพแล้วเราก็จำเป็นต้องคิดให้เยอะๆ เพราะถ้าเราจะเลี้ยงสัตว์เพื่อเป็นอาชีพจำเป็นต้องมีสถานที่เลี้ยงที่ปลอดภัยและเหมาะสม และต้องมีอาหารที่เพียงพอและมีคุณภาพ นอกจากนี้ต้องมีความรู้และประสบการณ์เพื่อใช้ในการดูแลรักษาสัตว์ที่ป่วยเป็นโรคอย่างไรก็ตาม สิ่งที่สำคัญต่อมาคือเงินทุน เพราะเราจำเป็นต้องมีเงินทุนในการซื้อสายพันธุ์สัตว์ อุปกรณ์ และยา และในข้อสุดท้าย เราจำเป็นต้องเข้าใจความต้องการของตลาด ต้องเลี้ยงแล้วขายได้ไม่ขาดทุน การเลี้ยงสัตว์แม้จะไม่ใช่เรื่องง่าย แต่ถ้าเราเตรียมพร้อมให้ดี ก็สามารถกลายเป็นอาชีพให้เราในอนาคตได้อย่างมั่นคงเช่นกันแล้วนักเรียนล่ะครับ อยากจะเลี้ยงสัตว์แบบไหน ไว้เพื่อดูเล่น หรือเลี้ยงเป็นอาชีพในอนาคตเลย อาวันนี้ครูมีใบงานมาให้ ให้นักเรียนสแกน คิว อาร์ Code ตรงนี้ แล้วไปทำใบงานกันได้เลยครับ วันนี้ก็ได้เวลาแล้ว ครูจะพาจุ๊บๆไปกินเม็ดๆก่อน เขาดูจะหิวมากแล้วนะครับ แล้วเราไปเจอกันใหม่ในบทถัดไป สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ